เตือนพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนป่าสักรับมือน้ำสูงขึ้น นายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ในฐานะโฆษกกรมชลประทานได้เปิดเผยว่า อิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในระยะครึ่งแรกของช่วง ก่อนจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนตกชุกเป็นบริเวณกว้างเกือบตลอดช่วง กับมีฝนหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ กรมชลประทานได้คาดการณ์ปริมาณน้ำที่จะเกิดจากปริมาณฝน จะมีปริมาณน้ำท่าไหลเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมประมาณ แปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรและวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะมีจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีแนวโน้มที่จะเกินความจุที่ระดับเก็บกักสูงสุด เพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม กรมชลประทานจึงจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จากอัตรา สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะทยอยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ซึ่งเมื่อน้ำจำนวนนี้ไหลลงไปรวมกับปริมาณน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักแล้ว จะควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระรามหก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอัตราไม่เกิน แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระรามหก อำเภอท่าเรือ ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำ จึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลประกอบการแจ้งเตือนในเบื้องต้น ให้กับบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำป่าสัก อาทิ งานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง แพร้านอาหาร เป็นต้น รวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสัก ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำมาก เจอทั้งน้ำเหนือและน้ำหนุน เอ่อท่วมพื้นที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแล้ว พระต้องอุ้มบาตรลุยน้ำออกบิณฑบาต นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางคนถือโอกาสเดินลุยน้ำเล่นกันสนุกสนาน เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ในพื้นที่เกาะเกร็ด ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบพื้นที่ ได้รับผลกระทบน้ำท่วมสูงแล้ว หลังมีมวลน้ำเหนือไหลบ่าผ่านพื้นที่ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเกิดภาวะน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนที่ปลูกเรียงรายริมน้ำรอบเกาะเกร็ด ตลอดจนทางเดินที่ใช้สัญจร และสวนผลไม้หลายชนิดถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบแล้วเกือบทั่วทั้งเกาะเกร็ด โดยเฉพาะหมู่ที่ หนึ่ง สอง ห้า หก และ เจ็ด ได้รับผลกระทบหนักสุด ทางเดินที่ชาวบ้านใช้สัญจรเข้าออกชุมชนถูกน้ำท่วมสูงราว สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร บ้านบางหลังที่ปลูกอาศัยริมแม่น้ำถูกน้ำท่วมถึงพื้นบ้าน ทำให้พักอาศัยด้วยความลำบาก นอกจากนี้ยังมีวัดสำคัญเก่าแก่คือ วัดฉิมพลีสุทาวาสหมู่หนึ่ง เป็นอีกจุดที่ได้รับผลกระทบหนัก ในลานวัดและทางเดินมีระดับน้ำท่วมสูงราว หกสิบ เซนติเมตร ทำให้พระสงฆ์ที่ต้องออกมาบิณฑบาตในตอนเช้าต้องอุ้มบาตรลุยน้ำออกจากวัดประกอบกิจของสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์บางรูปที่มีอาการอาพาธเดินไปในจุดที่มีน้ำท่วมสูง ต้องถลกจีวรและใช้ไม้เท้าค้ำยัน ลุยน้ำเข้าออกวัดอย่างทุลักทุเล ส่วนในชุมชนบ้านโอ่งอ่างหมู่เจ็ด ซึ่งอยู่ด้านหลังวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากให้ความสนใจ เดินทางมาเที่ยวกันอย่างคึกคักในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ เพื่อชมบรรยากาศวิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายมอญ ตลอดจนร้านอาหารพื้นบ้าน ร้านขายของที่ระลึก ของฝาก เนื่องจากทางเดินที่ถูกน้ำท่วมสูงราว สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ต่อเนื่องไปจนถึงวัดไผ่ล้อม เป็นระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร นักท่องเที่ยวไม่สามารถลุยน้ำไปได้ อีกทั้งผู้ประกอบการร้านค้าต่างพากันปิดร้านเกือบทั้งหมด นักท่องเที่ยวดูบางตาไปมาก แต่ยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมสถาปัตยกรรมของชาวมอญ ภายในบริเวณวัด ซึ่งมีแนวคันกั้นรอบวัด จึงไม่ถูกน้ำท่วม ขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนมาโดยไม่ทราบว่าน้ำท่วมเกาะเกร็ด ดอยอินทนนท์เฝ้าระวังน้ำหลากจากฝนตกหนัก สั่งห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้ออกประกาศแจ้งเตือน เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก สั่งห้ามประชาชนนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำเด็ดขาด วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้ออกประกาศแจ้งเตือน เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ โดยระบุว่า เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฝนตกชุกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ท้องที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการเกิดวาตภัย อุทกภัย ดินโคลนถล่ม ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จึงขอแจ้งเตือนไม่ให้ผู้ใดลงเล่นน้ำในแหล่งท่องเที่ยว ประเภทน้ำตก ลำธาร และลำห้วยหลัก หรือลำห้วยสาขาต่างๆ พร้อมทั้งขอให้ประชาชนที่อาศัยริมลำห้วยที่ไหลจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในเขตอำเภอจอมทองและอำเภอแม่แจ่ม เฝ้าระวังการเกิดภัยพิบัติ ผู้ใช้เส้นทางถนนทลหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า จอมทอง ดอยอินทนนท์ ควรระวังผิวจราจรลื่นและต้นไม้หักโค่น สำหรับประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำห้วย ให้เก็บสิ่งของขึ้นที่สูงจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ นอกจากนี้ยังแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบว่าทางอุทยานจะปิดให้บริการเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เพื่อทำการซ่อมแซมเส้นทาง เนื่องจากมีจุดที่ชำรุดหลายแห่ง ขอบคุณแหล่งข่าว เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ฝนถล่มอำเภอลี้ น้ำท่วมบ้านกลางดึก ต้องหอบลูกหนีขึ้นบนหลังคา ชาวบ้านม่วงสามปี อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ต้องหอบลูกหลานหนีตายกลางดึก ฝนจากพายุโนรูถล่มทั้งคืน บ้านบางหลังท่วมเกือบมิดหลังคา ขณะที่ลำน้ำทาที่ไหลผ่านอำเภอปากซาง ก็ใกล้ระดับวิกฤต เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หลังจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาถึงเช้า ได้เกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโนรู ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากจากลำห้วยแม่แตะเข้าท่วมหมู่บ้านม่วงสามปี หมู่แปด ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นระลอกแรกในปีนี้ ทางเทศบาลตำบลลี้ กู้ภัยลี้ กู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ จุดอำเภอลี้ได้ระดมกำลังพร้อมเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน มีทั้งผู้สูงอายุ เด็กๆที่ติดอยู่ภายในบ้าน เคลื่อนย้ายออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย นอกจากนี้ที่บ้านหลายหลังยังถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคา เจ้าของบ้านต้องนำสมาชิกในครอบครัว ซึ่งเป็นเด็กหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนหลังคาบ้าน เพื่อรอความช่วยเหลือ ขณะเดียวกันระดับน้ำลำน้ำทาที่ไหลผ่านอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน กำลังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านต้องพากันออกมาสังเกตการณ์หวั่นจะเกิดน้ำท่วมซ้ำอีกรอบ จากอิทธิพลของพายุโนรู โดยเฉพาะจุดที่ต่ำสุดบริเวณด้านหลังตลาดป่าซาง อำเภอป่าซาง มักจะเกิดน้ำท่วมจุดนี้ทุกครั้งที่ระดับน้ำลำน้ำทาสูงขึ้น